ผมได้สั่งซื้อน้ำยากายร่างมันจาก dark web ซึ่งน้ำยากายร่างอันเนี้ยที่ผมสั่งมาคือน้ำยากายร่างของมนุษย์หมาป่าเตยมึงเป็นอะไรเนี่ย
ปวดหัวมากเลยอ่ะ ก็คันมากด้วย ไม่มีเข้ามาเนาะ
ทำไมอ่ะให้กูเข้าไปดิ
กูบอกว่าอยากเข้ามา
เฮ้ย เชี่ย เอาเลยครับผมวันนี้มาอยู่กับผมน็อต ntn วันนี้ผมได้สั่งซื้อน้ำยากายร่างมันจากดาร์กเว็บซึ่งน้ำยากายร่างอันเนี้ยที่ผมสั่งมาคือน้ำยากายร่างของมนุษย์หมาป่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าน้ำยากายร่างเนี้ยมันจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าได้จริงไหมแล้ววันเนี้ยผมจะมาทดลองกับเตยและตอนนี้นะครับมันก็เป็นเวลาประมาณตีสามหกนาทีแล้วซึ่งเวลาตีสามเนี่ยจะมีปีศาจหรือพวกผีวิญญาณเนี่ยออกมาอาละวาดและอาจจะทำให้น้ำยากายร่างของเราอันเนี้ยเกิดผลจริงได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้เตยลองทดลองดูนะ ฮะเตยเป็นไง จะทดลองน้ำยากายร่างรู้สึกไง
ตื่นเต้นมากเลย
ใช่เหรออ่ะอันนี้นะ
อืม
ที่จะได้กินอ่ะ เป็นไงอ่ะ
สีไม่น่ากินเลย
เหรอไหนลองเป็นไง
อือหือกลิ่นก็เหม็น
ใช่เหรอ ไงจะลองกินไหมสักหนึ่งจิบ
จะไหวเหรอ
ไงอ่ะ
จะตายไหมอะ
ฮะ พี่กินจริงเหรอ เป็นไงรสชาติ
รสชาติแปลกๆว่ะ
เหรอ เอาอีกหน่อยดีอย่างนี้ไม่เห็นผลหรอก ขำเลยวะ โอ้โหเฮีย กินเยอะยังวะ เป็นไง
ไปเลยไม่กินแล้ว
เหรอ
พอ รสชาติแบบ
สีมันดำๆเนาะ
อืมเออไม่ไหวว่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เหมือนกินยาอะไรสักอย่างเข้าไปอ่ะ
เหรอเหมือนแบบยาโรงพยาบาลไหมหรือว่าอะไร
อืม ไม่ไม่เหมือนเป็นยาน้ำอะไรสักอย่างอ่ะ
เหรอ
เออไม่อร่อยเลย มันจะได้ผลจริงเหรอวะ
ฮะ
มันได้ผลจริงเหรอแล้วกูจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าตลอดไปไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
ตาย
ฮะไม่แต่ว่ากูไปอ่านดูมาแล้วว่าไอ้น้ำยากายร่างตัวเนี้ย ถ้าสมมติว่ามึงกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ยมึงจะกลายร่างได้แค่สามสิบนาที
อ๋อ
เออ
เออโล่งเลย
แล้วเดี๋ยวผลของฤทธิ์ยาเนี่ยมันก็จะหายไป
เอออย่างนั้นก็โอเค
ไม่ต้องกลัวเว้ย
ไป
แล้วเดี๋ยวเราไปดูอาการกันดีกว่า
รอดูกัน อืม
ว่าอีกประมาณห้านาทีมันจะมีผลไงเกีย
เออ
ไป
ไป
เตยมึงเป็นอะไรเนี่ย
ปวดหัวมากเลยอ่ะ ก็คันมากด้วย
อาการเป็นไงวะตอนเนี้ย
คันอ่ะ
บ้าปะเนี่ย
โอ้ยคันมากเลย
ให้กูช่วยเกาปะ
แล้วก็ได้กลิ่นแปลกๆด้วย
เฮ้ย หรือว่ามึงจะเริ่มเป็นมนุษย์หมาป่าแล้ว เอางี้ดิมึงก็ลองกินอีกดิ อีกนิดนึง
จะดีเหรอ
เออ
แค่นี้มันก็ออกผลแล้วนะ
ว่า ยังหรอกว่ามึงใกล้ขั้นจะเป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ย
เอากินอีกเหรอ
เออ
อ๋อคัน
ตอนนี้มึงเหมือนมนุษย์หมาบ้าไงแต่ถ้ามึงกินอีกมึงจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่า
คัน กินเลยนะ กินเลยนะ
เออเออจิบนิดนึงก็พอละมั้ง เฮ้ยทำไมมึงกินไปเยอะขนาดนั้นน่ะ
เอาคันไม่ไหวแล้ว
เตย เอ้า เตย
อย่าเข้ามา
เป็นไรอ่ะ ไอ้เตย
รู้สึกแปลกๆเลยเนาะ
เป็นไงอ่ะ เตยเป็นอะไร
ไม่มีเข้ามาเนาะ
ทำไมอ่ะให้กูเข้าไปดิ
กูบอกว่าไม่อยากเข้ามา
เฮ้ย เชี่ย เป็นอะไรอ่ะ ทำไมแขนมึงเป็นอย่างเงี้ย
ดูนี่
อย่าเข้ามาใกล้กูเลย เชี่ย
กลัวมันใกล้แล้วว่ะ
เชยทำไมมีแค่แขนนะทำไมไม่กลายเป็นทั้งตัว
หรือว่าน้ำยามันจะไม่พอกูต้องกินเพิ่ม
ไม่รู้อ่ะ
งั้นลองกินเพิ่มปะ
ฮะมึงจะกินเพิ่มจริงเหรอ
เออ
เตยใจเย็น เตย เดี๋ยวอาการมันก็ร้ายแรงกว่าเดิมหรอก
เอ้ย
ไอ้เตย
มันมันเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ
เชี่ย ไอ้เตย ไอ้เตย เตย เชี่ย มึงเป็นไรเนี่ยเตย มือมึงสองข้างอ่ะ เฮ้ย เตยกลัวนะเว้ย เตย เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย คุณผู้ชมครับ ตอนเนี้ยเตยเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วไฟก็ดับด้วย ไม่น่าเชื่อเลย งั้น เดี๋ยวเราจะลงไปดูเตยกันอีกรอบนะฮะ อะไรวะ มันน่ากลัวจังวะ มันไปไหนแล้ววะ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะลงไปแอบข้างล่างกันนะครับ เชี่ยเตยมันเป็นไรเนี่ย เชี่ยโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย เสียงเหี้ยเลยวะ เอาเตย เตย เธอมานอนอยู่ตรงเนี้ย เชี่ย หรือว่า ฤทธิ์ยาจะหมดแล้ว
ทำไมกูกลายร่างเป็นหมาป่าวะ
เออดิแต่มึงกลายร่างเป็นไม่เต็มตัวนะ
จำอะไรไม่ได้เลยวะ
เป็นไงอ่ะ
รู้สึกเหนื่อย
แล้วความจำครั้งสุดท้ายที่มึงจำได้เนี่ยมันเป็นไง
กูควบคุมไม่ได้อะกูควบคุมตัวเองไม่ได้อะ
หรอ มึงกลายร่างเป็นหมาป่าเนี่ย กูเกือบจะโดนเล่นงานแล้ว
ตอนนี้น่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วแหละ
เชี่ย น้ำยากลายร่างนี้แท้ๆเลย ดู หมดสภาพ คุณผู้ชมครับ เตยก็จำอะไรไม่ได้อีกแล้ว ผมก็เกือบจะโดนเล่นงาน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ